สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเชฟเรียวด้วยครับ
ผมแบ็กกี้อินดี้อีสานครับผม อืม
มื้อนี้
นี่เฮ็ดหยังครับ
เฮาก็สิพาทุกคน
พากูติล่ะ
มื้อนี้
เออ
ผมก็สิพาไอ้แบก
ครับผม
มา ตำบักหุ่งครับ
กลัวสิเว้าได้แต่คำหาขัวมึงเอ้ยมาตำบักหุ่งครับแล้วก็สิมาตอบคำถาม Q แอนด์ เอ พร้อมมึงฮู้เรื่องบ่เนี่ย
บัว
บักข่อยเอ้ยอืมบักหน้าหมอ
ไม่
หน้าหมอ
บ่ได้นัดกันไง
บ่ได้บ่ฮู้เรื่องหยังคุยแต่สาวอยู่หั่นน่ะนอนคุยสาวอยู่หั่นล่ะ
มา มื้อนี้ผมสิพาไอ้แบกกี้มาเฮ็ดตำบักหุ่งครับผม
เออ
เดินทางจากยโสธร
อืมทอน
ตอนมากินตำบักหุ่งฝีมือเชฟรวยหัวเคียว
เชฟเรียวหัวเออแมนเชฟเรียวหัวพวย
เออ อ่า
<laughs> บ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บบ่ครับเพราะว่ามันมันบ่แม่นเชฟตัวจริงนะพี่น้องมันทำท่าแบบมีคนจริงๆมีคนปรุงให้เด้ผมว่าเบื้องหลังมันมีคนปรุงให้เออมันก็ทำท่าเฮ็ดไปซั่นล่ะจริงๆมันเฮ็ดบ่แซ่บดอก
เดี๋ยว เดี๋ยวสิได้ฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะครับเนาะ
เออมาเฮ็ดเบิ่ง
มาเดี๋ยวผมสิพาไอ้แบกกี้มาเลยมื้อนี้
เฮ็ดเลย
ก็เดินทางมาแต่ไกลหิวข้าวไว้
แม่นครับ ก็นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
อืม ไอ้บ้าเฮาบ่ต้องตำซะน้อง กินเลยบ่ <laughs> ให้มันแล้ว
อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียนาฬิกาเนาะ
มา ใส่เลยเอาหยังใส่ก่อน
เราใส่พริกเพื่อเป็นสีสันซื่อๆแต่ว่ามันแต่ว่ามันบ่เผ็ดหรอก
สีสัน โอ้โห
เราบ่ต้องตำแหลกคักไง
โอ้ยเฉพาะเกลือกับเข้มบ่แห้งแล้วมาผ่านศอกมึงอีก บ่เข้มบ่โท
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ลองใส่ดิ
หนึ่งสองสาม อะไร
เต็มหัวผมเลย
<laughs> คือบ่เอาใส่โคก
เอ้า
อ่ะมึงโยนมึงโยน
เออโยนโยน
โยน มา
ไอ้ต้องหันหลังดิ หรือผมหัน
มึงคนโยนหันหลัง
อ๋อผมหัน
เออ โอ้ใส่ลายแท้
มันจัง ถึงเนื้อถึงตัวนี่
โอเคน้องโอเค โอเคน้อง บ่เขาโคกเลยน้องเขาหนากูเต็มเต็มเลย ไอ้ว่าเขาใส่ปกติแล้วน้องเนาะ บ่ใส่บ่ต้องใส่ลายน้องๆซ้ำนี่ก็น่าสิเข้มแล้วล่ะ
เขาก็ตำเลยเลยครับตำเลย มีดครับปาดบักนาว
อ้าวบ่แม่นมีหน้าบ่ มีหน้าคม มีคมคือกันเลย แม่งยิ้มบ่ให้กำลังใจมุกเลยอะยิ้มแบบ เฮ้ย แม่งตลกถ่อได้เนี่ย
อันนี้ต้องมี <laughs> ผู้ใหญ่เบิ่งอยู่นำเด้อเพราะว่ามันมีมีหน้าคมอยู่
เออ มีของมีคมอยู่
มีของมีคม
โอ้บังนาวคือน้ำลายแท้
เน่าน้ำลายบ่ล่ะ นี่ครับ
เฮ้ย
พร้อมกินแล้ว
เออ
มาตำปลา
สวยงามสวยงาม
จานนี้ไอ้ให้จักบาท
ร้อยหนึ่งไป
อืม
ร้อยหนึ่งได้บ่นี่ขายได้บ่
ร้อยหนึ่ง
ตัวว่าขายได้บ่ร้อยหนึ่ง
โอ้ผมว่า
ร้อยหนึ่งนี่เฉพาะผักบุ้งไอ้ให้ก็ห้าสิบบาทแล้วเด้นี่
ได้ดิ อืมเฮ้ย
ผักบุ้งมันงามดี
อืม
<laughs> แล้วก็ข้าวปุ้นอีก
แคบ
ยี่สิบห้าบาทแล้วก็แคบหมูอีกยี่สิบห้าบาทตำบักหุ่งแถมฟรี
แคบ แคบหมูอีก อืม
เพราะคนตำบ่แซ่บนะ
เกลือมันก็กัดผิวอะไรมัน
ฮะมึงว่าหยังเกาะ
เกลือกัดผิว
เกลือกัดผิว <laughs> มึงแค่นั่งทับเกลือมึงบอกว่าเกลือกัดผิว ดูจะอธิบายไงจริง
ใส่เฮ็ดหยังหมอน
ใช้กันเกลือเนี่ยแหละ เดี๋ยวใส่หัวกูอีก
<laughs> ก็เห็นแต่หนุ่มหน้าหวาน
<laughs> นุ่มหนาเข้ม
<laughs> หนุ่มหน้าเข้ม
บ่บ่บ่อยากคือไผ
อืม คาแรคเตอร์
ใช่ไปเด้ ใช้ได้ของหมออยู่ สมกับการที่ไอ้บ่ได้กินข้าวมาสองมื้อ
อืม
แม่นไอ้กินแต่ก๋วยเตี๋ยว แคบหมูแซ่บสุดว่ะเฮ้ย
อืมกูมาคือหมูแซ่บสุดแหละ
ตำบักหุ่งถิ่มซะ เอาถามเลยปะ
เกิน
ถามได้
ถามเลย แบบที่นี่ตัว
นี่นะครับตอนกินไปห้องสิถามคำตอบ คิว แอนด์ เอ ไปนำเลยนะครับ
<laughs> คนลุก คนลุก โอเคมา
คำถามแรกครับ
<laughs> เอาอีกวะ เอาเสียงกระปุ่นด้วยมัน
มันเดิม
คำถามแรกคนแบบใดที่เฮ็ดให้เชฟเรียวรู้สึกประทับใจและชื่นชอบครับ
คนแบบไรบ่
นมใหญ่
อืม มันยังไง
นมใหญ่ๆผมสั้นๆผิวขาวๆ
อืม
นะครับผมมากมาก
ผมมันนี่ก็ไอ้นี่ของผมของผมผม
<laughs> อ๋ออ๋อตัวบอก อ่ะตัวต่อไป
ผมบ่ คนดีกับพ่อครับผม
โอ้ยตอบตอบตอบเป็นพระเอกบอกจัดคนดีกับพ่อ
ครับละ
และต่อไปครับ
มาทางจิตหล่อใช่แล้ว
คำถามนี่ถามมาหลายครับ เชฟเรียวตัดทรงผมอิหยังครับ
มันตัดน้ำแนวผมครับนี่ เห็นกูทำแล้วหล่อทำกันยังไงเฮียนี่
อืม
แล้วน้องบอกไปน้องว่าเห็นไอ้เห็นหล่อ
ไอ้เบกกี้เฮ็ดตามผมครับ
กูตัดมาเป็นปีเหรอ
ผมตัดช่วงไอ้ตัดช่วงยัง
ไม่บอก
กระโปะ
เป็นเป็นหน้าหมาเกาหลี
หน้ามาเกาหลี
งาม
ผมหน้ามาเกาหลีครับหน้ามานาหี
แม่นผม เอาตอบเข้าไป
ผมตัดช่วง ลองทรงครับผม
แม่นบอกแต่ว่า ลองส่ง
แต่ว่าไว้บนยาว
อืม
ไว้บนลองทรงไว้บน
แต่ว่าดีเด้ซุมื้อนี้เขาตัดแบบนักเรียนเขาไว้ยาวเลยแล้วแต่เป็นสมัยอ้ายคือต้องหัวเกรียนหัวแบบ
แม่นครับ ซุมื้อนี้โรงเรียนผมเห็นฮอดลากไส้อะ
ช่วงนักเรียนแบบ ช่วงนักเรียนแบบจังซี่แหม
อืม
ฉันเป็นรุ่นอ้ายอะ
แบบเกรียนเล่นบ่
แม่นอ่ะบัดอ้ายจบมหกมาตั้งกฎโรงเรียนใหม่คือผู้ชายตัดจังซี่ได้แล้วอะ
ห้าขวบเด็กดากเอ้ยจี
คือแบบ รุ่นอ้ายออกคือแบบโรงเรียนแม่งเจริญเลยอะ
อืม แสดงว่าเป็นกาลกิณีโรงเรียนตัวนี้
พัฒนาเลยอะ โอ้มันอยากนำตัวนี้ ต่อเลยครับ
ต่อไปครับผม เชฟเรียวอยู่บ้านใดในอำเภอคำม่วงครับ
มันน่าบอนครับผม
อันหน้าบอลครับบอกแค่นั้นแหละ
อืม
อืม
บอกไล่ๆเดี๋ยว เอฟ ซี สิตามมาฮอดบ้าน
อืม
แล้วก็ พี่มีพี่น้องกี่คนครับ
อ่ะ
มีสองครับผมผู้หนึ่งเขาก็อ้ายผู้เดียวส่ำนั้นนะครับ
อ่ะบ่
แม่น
จะว่าบ้านโตคนหลายหลายเนี่ย
แม่น
บ้านเลี้ยวคนหลายแห่งพี่น้อง เต็มบ้านอยู่เล็กหน่อยเต็มบ้านอยู่ แต่ว่าพี่น้องแท้ๆมีสองนะ
แม่นพี่น้องแท้ๆที่ที่สอง
เลี้ยวกับเลี้ยว
นะ
มีสองคน
ต่อไปครับผมน้องเรียวจะเรียนสายใดต่อครับถ้าจบม หกแล้ว
สายเดินครับ
เดินยา
แต่สายแบบเป็นคนแลน
อืมเดี๋ยวกูแลนให้
อืม
เป็นนายหนาค่ะอันอย่างเนี่ย
อืม
เอาดีๆตอบเขาเจ้าดีๆอืม
ผมขายไอเสียบดิซอยกัน
เอาเขาเจ้าดี
โอ้ยผม จบมาจะไปเรียนศิลปะครับผม
นี่ไปอย่างวะ
ศิลปะกรรมศาสตร์
อยู่ใส่กาวอยู่ใส่
อ่าอยู่สารคาม การแสดงมั้ง
อืมก็ใส่เดียวกับต้องเต เป็นรุ่นน้องต้องเต
เอาตั้งแต่การแสดงบ่
แม่น การละคร
การละครเออนั่นแหละนั่นแหละ
แม่น มาทางนี้ซะแล้ว ก็ดีเด้ครับเพราะว่ามันสิเน้นเขียนบทเขียนเขียนหยังสินะพวกนี้ แล้วก็การแสดง
เป็นผู้กำกับได้เนาะ
สิได้พัฒนาการแสดงของตัวขึ้นเนี่ย
อืม
เล่นแข็งคือจังหำนี่
อืม
เล่นละคร
คน หำแข็งหำใหญ่เนาะ
อืม
แล้วก็คำถามสุดท้าย
ใช่แล้วบ่
คือเรื่องอะไร
จักหาแล้วจักหกเจ็ดนะ
อันนี้ในเฟซหรือใน YouTube
อันนี้ใน เฟซอะในเพจ
อืม
แล้วก็ พี่ เชฟเรียวชอบผู้หญิงแบบใดหรือสเปคแบบใดคะเดี๋ยวว่า
อ่ะมันก็ซ้ำกันกับก็คือกันกับคำถามแรกตัวละ
อืม
คำถามแรกเลย
คำถามแรกคือว่าชอบผู้หญิงแบบไหน เห็นบ่
ไหนที่ทำให้ดีมันแม่นบ่ที่ว่ารู้สึกดี ผมมักคนที่
อืม
บ่เฮ็ดให้ปวดหัวกวนประสาทนะ
มันมักยาพาราครับ
อืม ยาพารา
บ่เฮ็ดให้ปวดหัว เอาง่ายคือเรามักคนที่แบบ
มักผู้หญิงที่เข้าใจครับ
เข้าใจอยู่นำแล้วสบายใจ
แบบ แม่นอยู่นำแล้วสบายใจบ่งอแงบ่เครียดบ่เอาแต่ใจ
ว่า อันนี้ผมผมเข้าใจได้นะครับในฐานะที่ผมสนิทกับน้องมันคือว่าด้วยความที่มันเป็นค่อนข้างที่เป็นบุคคลสาธารณะนะครับ แล้วมันต้องมีงานที่ต้องเฮ็ดแบบพวกเจอคนใหญ่ๆพวกดาราพวกหยังหรือว่ามีงานที่ต้องเฮ็ดอะ ส่ำว่ามันเฮ็ดงานไปนำนะมันก็ส่ำแบบมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยการที่แบบมาเจอแบบ เด็กน้อยง่องแง่งจั่งซี้มันก็บ่โอเคเนาะเพราะว่าหัวสมองเราต้องโฟกัสหลายอย่าง
แม่นครับ
เฉพาะเรื่องแม่ยิงที่มันโฟกัสก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละเรื่องงานอีกสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
อ่ะบอกเรื่องจริง
มุมแม่น
อืมเรื่องงานเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แม่นเลยงั้นก็สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม เรื่องแม่ยิงอีกร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยเก้าสิบ
อืม อืมก็สิบ ยามว่างก็จะตอบไง
อืม
ว่างๆค่อยตอบ
แม่นแม่นแม่นถ้าว่างก็จั่งตอบบ่ว่างถ้าบ่ว่างก็
ก็ว่างกับก็บอกก็ว่าเออเฮ็ดงานเด้อ
อืมเฮ็ดงานอยู่มันต้องบ่แม่นว่าแบบ บ่ว่างบ่ตอบบ่ว่างแบบ
เดี๋ยวเฮ็ดงานเดี๋ยวเดี๋ยวทักหาจั่งซี้
อืมบ่ว่างก็สิแบบสิคุยให้ได้สิงอนสิหยังนี่มันก็บ่บ่โอเคเพราะว่าน้องมันเฮ็ดงานนำนะครับทุกคน
แม่น แม่นครับ
อ๋อแต่ว่า ถ้าผู้ใด ทักไปแล้วน้องบ่ตอบอะทักมาหาผมได้ครับผมตอบ
แม่นทักมาหาไอ้แบ็คไอ้แบ็คตอบไอ้แบ็คเดี๋ยวไอ้แบ็คกันนี่เอง
อืมเดี๋ยวอ้ายรับจบเอง
จั่ง ถ้าบ่มี ค่าเทอมค่าหยังก็ทักหาไอ้แบ็คเลย
อืมแต่ถ้ามีก็แบ่งอ้ายแหน่เด้อ
อืมถ้ามีก็แบ่งเพิ่นแหน่
อืม อ่ะ
ก็ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็
คลิปนี้บ่มีหยังหลายเพราะว่าน้องมันเคยถามอะไรแล้วว่าเดี๋ยวสิ
บ่มีหยังหลาย
คิว แอนด์ เอ ให้คนเบิ่ง
แม่นครับ
อืม ก็เลยมาตอบคำถามนะครับก็เลยเฮ็ดตำบักหุ่งกินนำเลี้ยงผมอะเอาง่ายๆ
ครับผม แม่นครับ แม่น
อืมประมาณนั้น
ครับผมกับไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจที่ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับผมไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมอย่าลืมไอ้ฝากฝากช่องเนี่ย
ครับผมแล้วก็อย่าลืมช่องอินดี้อีสานนะครับทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะครับไปกดรับกดรับคุณนะ
กดกด
กดรับกดนอน
กดรับกดรับ
โอ้ช่วงนี้อดหลับอดนอน ไปกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะด้วยครับอินดี้อีสานครับผมขอบคุณครับ
ผมครับ อิ่มแล้วสิได้วี่ทิม
วีถิ่มเลย บ่แซ่บให้
<laughs> เบิดนี่เห็นใส่เอาผู้เดียวว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดนี่
เออบ่เผ็ดเด้
อืม พอดีผมว่าผมยังว่าอยู่
บ่ชิมคำแรกที่อ้ายว่าเผ็ดมันน่าสิถูกเม็ดบักพริกหลายๆ
แม่น ผมคนบ่เข้ากันไง
มึงคนบ่ดีไง
คนดี
คนบ่ดี
คนดี
คนชั่ว
เนี่ยไผผู้ใดมักหนุ่มหน้าเข้มก็ติดต่อมาได้เลยครับ <laughs> เคย